ว่าข้าพเจ้าได้เคย
ก็ได้แล้ว
พลาดพลั้งล่วงเกิน
ได้แล้วได้แล้ว
ตั้งแต่อดีตชาติและชาติใด ๆ มาก็ตาม ทั้งกายกรรมวจีกรรม และมโนกรรม ทั้งที่รู้ก็ดี ทั้งที่ไม่รู้ก็ดี ทั้งต่อหน้าก็ดี ลับหลังทำบ่อย ข้าพเจ้า ขอกราบขอขมาต่อกรรม ขอคุณพ่อคุณแม่โปรดให้อภัย งดอดโทษล่วงเกินอันนั้น และโปรดให้อโหสิกรรมแก่ลูกผู้นี้ เพื่อกะเพื่อการระวังสำรวมต่อพระคุณของคุณพ่อคุณแม่และความเจริญดีงามของลูกในการต่อไปด้วยเถิด
สาธุ
นี่ต้องแบมือกระกราบอ่ะ
เอาเหรอ
คนไม่ได้กราบพระ
นายธนาวุฒิจิตวสินคุณและนางสาวจิตตาจิตวสินคุณอโหสิกรรมด้วยสิ
อโหสิกรรมแต่ในใจมันยังนึกนึกอยู่
เอา
อโหสิกรรมว่างก็มาหาแม่มากนี่กล้องอังกฤษอ่ะนานๆทีบินลงมาบ่อยๆหน่อยนะคะ
อดีตแช่สักพักอีกจะมาทำการทำเล็บให้
แล้วเดี๋ยวเอาออกขึ้นไว้บนนี้ก่อนแล้วก็เช็ด
เอาไว้หน้า
ไว้ที่หน้าไว้ที่หน้าทีหลังค่ะใจเย็นค่ะได้ไวแน่ค่ะ คุณได้ไวแน่ๆค่ะ คุณได้ไวแน่ๆค่ะที่หน้าค่ะ
ถ่ายเอาเปล่านะ
เจฟฟี่อย่าเอียงเจฟฟี่อย่าเอียง
เจฟฟี่ถ่ายไปที่ไหนแล้วอะ
จะที่ถ่ายให้มานะ
เท้าขยับมาตรงนี้
เหมือนเขาสปาเท้าเลย
เอาต้องมาทางข้างหน้าสิ
อย่าชี้พูดแต่ปากพูดแต่ปากก็พอแล้ว
ถ่ายอยู่หรือเปล่าเนี่ยเจฟฟี่
เอา
ตั้งไว้ตั้งนานอ่ะ
เห็นไหม
แล้วถ่ายรูปนิ่งมาป่ะ
เห็น ถ่ายไปหลายภาพแล้วสิบกว่าภาพ
เล็บไม่ไหวเลยเอายางยาวขึ้นขึ้นหัวแล้วนะเจ๊
จริงเหรอ
จริงเหรอจริงปะจริงไหมเนี่ยจริงปะ
ระวังระวังโดน
จริงปะเนี่ยนี่แกล้งปะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวโหตึงเป๊ะเลย
นึกว่าล้อเล่น
เอาลูกหน้า
เอามาเลยถ่ายมาถ่ายมาถ่ายมา
ขำ